สวัสดีครับ ผมกบยางนะนะครับ วันนี้เรามาดักหนูกัน อันนี้กำลังเรากำลังจะไปดู รอบแรกครับ ดูว่าจะหมานไม่หมานครับ นี่ครับ หมายอันที่หนึ่ง ใส่ไว้สิบหลังครับ อันที่หนึ่งอันที่หนึ่ง บนลันครับ นะ ไม่ลั่นนะครับ อันที่สองอยู่นี่ครับ นี่หนูตายอยู่นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ทุบก่อนครับ ต้องทุบก่อน เดี๋ยวไม่ได้กิน เนี่ยครับหลังที่สองได้หนึ่งแต้มครับ ขออนุญาต หนึ่งที เดี๋ยวขอขอเก็บหนูสักแป๊บนึงครับ